สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดีกรีเธอสุดยอดมากๆ ทำความรู้จักอาจารย์มิ้น คนที่ตรวจฟันให้แตงโม ดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆ เพจเฟซบุ๊กคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทันตแพทย์หญิง พิชชา ทิพยพัฒน์หรืออาจารย์มิ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติทันตวิทยา ผู้ที่เป็นคนผ่าตรวจฟันของดาราสาว แตงโมนิดา ระบุว่า เด็กทันตจุฬามารู้จักอาจารย์มิ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติทันตวิทยาที่ได้แรงบันดาลใจในการเรียนนิติทันตวิทยาจากการที่ได้ไปช่วยพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลในช่วงสึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง พิชชา ทิพยพัฒน์รองคณบดีฝ่ายโรงพยาบาลทันตแพทยศาสตร์จุฬา เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตรุ่น หกสิบ ประธานสาขานิติทันตวิทยา ราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทย โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดอกเตอร์พิชชาว่า เราว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหมอฟัน เมื่อได้รู้ว่าคนตรวจฟันให้แตงโมคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดอกเตอร์พิชชา ทุกคนก็เกิดความสบายใจและมั่นใจได้ว่าไม่มีอิทธิพลหรือเงินทองมาซื้อมิ้นเพื่อให้บิดเบือนความจริงได้ มิ้นไม่ใช่แค่หมอฟันทั่วไป แต่มิ้นมีความรู้เฉพาะทางด้านนิติทันตวิทยาที่มีน้อยคนมากๆในประเทศนี้ ได้รับอนุมัติบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขานิติทันตวิทยา ปัจจุบันเป็นประธานสาขานี้ของราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทยด้วย มิ้นได้ร่วมชันสูตรมาอย่างต่อเนื่องในฐานะเพื่อนสนิท เรารับรองได้เลยว่ามิ้นทำเรื่องนี้ด้วยใจรักซื่อตรงและเต็มที่อย่างแท้จริง เหมือนในทุกงานที่มิ้นได้รับ พวกเราบอกมิ้นว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์ในเน็ต แต่พวกเราเองก็อดอ่านไม่ได้ ฮ่าฮ่าทำให้เราได้รับรู้ถึงการเลือกรับข้อมูลของชาวเน็ต และบางเรื่องที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อน จึงขอเขียนถึงเรื่องนี้เพื่อช่วยเพื่อนปกป้องวิชาชีพ และหลักฐานทางการแพทย์ ถึงท่านที่ยังมีความสงสัยในคดี เราอยากให้แยกสิ่งที่มิ้นหรือคุณหมอนิติเวชที่ได้ทำการตรวจและแถลงสิ่งที่พบไปเมื่อวาน การทำงานของแพทย์และทันตแพทย์ คือตรวจและรายงานสิ่งที่พบตามพยานหลักฐานที่มีจากการตรวจศพ ภาพถ่ายรังสี ประวัติการแพทย์และทางทันตกรรม ส่วนเรื่องข้อมูลที่ขัดกับพี่ไทยนั้น เราขอยกคำพูดที่คุณหมอพูดต่อจากมิ้นบอกว่า สิ่งที่เขาเห็นตอนเจอศพ ไม่ใช่ว่าเขาผิด แต่ในตอนนั้นอาจมี artifact หาคำศัพท์ไทยที่แปลได้เข้าใจง่ายไม่ได้ อธิบายสั้นๆ คือสิ่งอื่นๆที่มาอยู่ตรงที่เราตรวจ แล้วเราทำให้เรานึกว่ามันเป็นแบบนั้น แต่จริงๆมันไม่ใช่ เช่นเศษดินที่ไปติดทำให้มองเห็นว่าเป็นฟันหัก เมื่อต้องการทำการตรวจนิติวิทยาศาสตร์ เราจะต้องล้างสิ่งเหล่านั้นออกไป ทำให้เห็นหลักฐานตามที่เหลืออยู่จริง คุณหมอพูดได้ดีมากๆนะ ไม่ได้ว่าใครเลย แต่อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง บางคลิปตัดส่วนนี้ออกไป ทำให้บางคนไม่ได้ฟังคุณหมอพูดตรงท้ายๆ ก่อนปิดการแถลง เลยอยากให้ลองไปหาฟังกันค่ะ เพิ่มเติม สอง เราไม่ได้แท็กมิ้นในโพสต์นี้ เพราะว่าเราเปิดโพสต์เป็นสาธารณะ เลยไม่ได้อยากให้มีลิงก์ของ เฟซบุ๊ก มิ้นเพื่อความเป็นส่วนตัวของมิ้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ